คุณผู้ชมมาอีกเรื่องนึงละกันจากสมุทรปราการพาไปลำพูนคุณผู้ชมคะคือเด็กๆเนี่ยเวลาเขาไปเล่นน้ำกันเนี่ยต้องระมัดระวังแล้วนี่เด็ก2คนอยู่แค่ป.1
ครับ อืม
เองปรากฏว่าเขาล่ำลือกันว่าสะพานดำที่ลำพูนแห่งนี้เนี่ย มักจะมีตัวตายตัวแทนเกิดขึ้นเสมอแล้วอยู่ๆค่ำวันหนึ่งเด็ก2คนไปเล่นแล้วก็จมน้ำหายไป
อืม อืม แล้ววินาทีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำร่างเด็กขึ้นมาได้นะฮะขอดูคลิปที่ญาติเขา เห็นร่างของน้องเนขึ้นมาน่ะ
ค่ะ
ร้องไห้แทบขาดใจเลย
โอ้ดูสิโอ
อืม้
ย
คือน้องเน อายุแค่10 ขวบเท่านั้นเองน้องเนป .1 แล้วดูเนี่ยฮะเป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนักประดาน้ำนำร่างน้องขึ้นจากบริเวณ
ป .1 เองอะ
คลองใต้สะพานดำที่เขาบอกว่าเป็นสะพานอาถรรพ์เนี่ยคนตายเยอะหรือมีศพมีอะไรมาลอยติดอยู่ตรงเนี้ยเป็นประจำคือครอบครัวก็ไม่อยากจะเชื่อแต่มันก็มีหลายอย่างที่ครอบครัวเขาก็คาใจเนาะ
ค่ะ อืม
ไล่เรียงแบบนี้คุณผู้ชมครับทีมข่าวเราได้กล้องวงจรปิดมาช่วงประมาณ 9:30 นน้องเนเดินเล่นอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
แล้วก็มีเพื่อนน้องหมีภู
อ่า
ก็มาชวน
มาชวนปั่นจักรยานไปด้วยกันแทนธนา
เน่ช่วง ชวนไปเล่นน้ำ
เนี่ยเดินอยู่ต๊ะแต๊ะต๊ะแต๊ะก็คือน้องเน
แล้วจากนั้นเนี่ย
มาละหมีภูเห็นไหม
ปั่นจักรยานมาแล้วก็ชวนเนไปเล่นน้ำด้วยกันแล้วกล้องวงจรปิดตัวถัดมาคือจะเห็นว่าเด็กทั้งคู่ปั่นจักรยานไปด้วยกันก็คือจากในชุมชนเนี่ยนะครับลัดเลาะไปตามทางเพื่อไปตรงบริเวณคลองใต้สะพานดำ
เด็กกันเนาะก็ปั่นจักรยานเล่นกันน่ะ
อ๋อแล้วคุณผู้ชมดูนะฮะ มันมี ทีละปมก็แล้วกัน คือ เอาภาพเนี้ยดูนะพอปั่นจักรยานผ่านไปอีกช็อตหนึ่ง
ค่ะ
ก็มีหมาชาวบ้าน มันก็ยืนมองแต่มันไม่วิ่งไล่
คือข้อสังเกตของเรื่องนี้เนี่ยเห็นไอ้หูหมาเมื่อกี้ใช่ไหมคุณผู้ชมเราก็ซูมซะจนไม่เห็นน้องหมาเลยนี่ไอ้ตัวนี้ปกติอะ
นี่
ถ้าเด็กปั่นจักรยานอะหมากับจักรยานไม่ถูกกันมันจะเห่าแล้วทุกครั้งร้านเนี่ยบอกหมามันจะเห่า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 ตลอดเวลา
อืม
วันเกิดเหตุมันยืนนิ่งเห็นไหม
เนี่ยดูสิ
แล้วเราก็ลืมวงกลมหมามามันยืนนิ่งเลยนะแล้วมันก็ไม่เห่าสักแอะ
อ๋อ คือคุณสายพินเนี่ยบอกเลยบอกน้องเน กับน้องหมีภูปั่นจักรยานผ่านตรงนี้ประจำแล้วก็จะต้องถูกไอ้เจ้าหมาของฉันเนี่ย มันเห่าแล้วก็วิ่งไล่กวดบ้าง
อืม
แต่แปลกครั้งนี้มันไม่เห่าไม่ไล่ยืนมองเฉยๆเอาลองฟังคุณสายพินดูก่อนนะฮะ
ไม่ได้ขอความช่วยเหลือแต่ตอนไปอ่ะเขาผ่านพี่ยังมองเลยว่าเฮ้ยไอเด็กสองตัวนี้ผ่านวันนี้หมาไม่เห่าเว้ยปกติหมาจะต้องไล่เห่าจักรยานไงแล้วตอนที่น้องผ่านพี่ยังเห็นเลย
อืม
เอ๊ะทำไมหมาไม่เห่าวะได้สักแป๊บว่าเด็กจมน้ำโอ้ต้องเป็นเด็กสองตัวนี้แน่เลย
โอ้
ตัวเล็กไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวแต่เขาอยู่แถวนี้เนาะก็ผ่านไปผ่านมาตลอด
อืม อืมเคยเห็นผ่านไปผ่านมาเคยเห็นเขาปั่นจักรยานไปตก
ใช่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 เพราะเด็กแถวนี้เขาจะชินกับพื้นที่แต่มันไม่น่าจะ
ปลาเนาะ อืม ครับ อืม
เกิดเหตุเนาะเพราะมันเป็นเด็กแถวนี้อยู่แล้ว
น้ำมันลึกไหมพี่เห็นว่ามีหายศพแล้วถูกไหม
เยอะเยอะเยอะครับเยอะมากเท่าที่พี่ประสบพบเจอและได้ยินมานะ
อืมอืม ครับ ส่วนมากจะเป็นลักษณะไหนแบบว่าจมตรงนี้หรือว่าลอยมา
ถ้าจมตรงเนี้ยพี่มาอยู่เนี้ย10 ปีเนี่ยมีรายนี้รายแรกตรงนี้นะ
อืม อืม
แต่ใกล้เคียงเนี่ยก็เกือบทุกปีเหมือนกัน
เออ ครับครับ
น่าจะเกือบทุกปีอะเชื่อไหมเชื่อเขาพูดเหมือนกับมันจะต้องมีตัวตายตัวแทน
มันสมัยสงครามโลกแล้วด้วยโอ้คุณแล้วขนลุกพี่
แล้วเวลาเด็กๆลูกสาวพี่อะผ่านยังเจอเลยสิ่งลี้ลับ
จริงเหรอ
โอ้ส่วน
อืม
คุณย่าของน้องเนนะฮะคุณผู้ชมที่วันนี้เราไปที่วัดเสาหิน
ค่ะ อืม
มีการเตรียมนำร่างของน้องเนมาประกอบพิธีทางศาสนาแล้วคุณย่าแกก็บอกแบบนี้
ค่ะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุ2 วันเนี่ย
อืมอืม
คือมันมีอีกามาร้องบินรอบหมู่บ้านทั้งคืนเลย
อืม
คือย่าก็สงสัยแล้ว ไม่ใช่มีแค่อีกาอย่างเดียวคุณย่าบอกว่าคือฝั
อืม
นว่าหลานชายเนี่ยมาบอกว่าหิวข้าว
อืม
ซึ่งมันก็รับกันกับภาพทางซ้ายมือคือตอนที่น้องปั่นจักรยานไปกับหมีภู
ค่ะ
ไม่ได้กินข้าวนะ
เอ้าคือปั่นไปเล่นกัน
ไปเล่นน้ำก่อนแล้วอยู่ๆเนี่ยคือมันรับกันหมดพอดีย่าเขาบอกว่าเฮ้ยมันแปลกนะทำไมอยู่ๆมาฝันแล้วก็บอกว่าหลานบอกหิวข้าวแล้วก็เนี่ยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วหลานก็ไม่ได้กินข้าว
โอ้
นี่มันซนหน่อยมีจักรยานมันอยู่ข้างน้ำเนาะ แล้วก็แกไปเล่นด้วยเปื่อนแกปุ่นเหียเนี่ย
อืม
ตอนนั้นละกำละแล้วแต่ว่านี่พ่อมันโทรมาว่าอันนี้จมน้ำแล้วเนอะยายก็เสียใจเนาะ
ตอนนั้นได้ บอกน้องเรียกน้องว่ายังไงบ้างครับคุณยาย
บอกน้องเน่ ขึ้นมาได้แล้วมันหนาวอีกอะ
ครับ
กลับบ้านเฮาเตอร์อีกอะก่อนที่จะเกิดเหตุเนาะ
ครับ
มันจะแกเปิ้นให้จะมาหายาย
ครับ
เพราะว่าเปิ้นจะมาทำเสียงขลุ่มขล่ำขลุ่มขล่ำแล้วยายก็ลุกไปดูเนาะ
ครับ
ก็บ่มีอย่างสักอย่างยายก็นึกว่าที่แรกก็นึกว่าห
ครับ
มาก็บ่มีเนาะยายก็กลับเข้าไปนอนนะมันก็ดังแหมอยู่
อืม
ยายก็ลุกมาอ๋อมันเป็นมันยังแล้วก็ยายก็กลับเข้าไปนอนแล้วก็หมาน่ะมันค้างเขาใส่ มันจะมีกา กา
ยายบอกว่านอกจากฝันแล้วมีสิ่งแปลกๆอยู่ก็คือมันมีเสียง ดังๆเหมือนแบบเหมือนมีใครมาเขย่าประตูยายก็นึกว่ามันเสียงอะไรคลุกคลักอะภาษาเหนือเนอะ
อืม อืม
แล้วยายก็ไปกลับไปฝันว่าน้องบอกว่าหิวข้าวซึ่งเอาจริงๆแล้วสะพานแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมตามคำล่ำลือของชาวบ้านนะเรื่องนี้ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน่าจะเป็นอุบัติเหตุหมีภูตอนนี้เสียใจมากนะ
ครับ
ต้องให้กำลังใจหมีภูเพราะว่าหมีภูเขาบอกว่าเขาก็ชวนเพื่อนไปเล่นปกติไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ส่วนไอ้เรื่องเล่าสะพานเนี้ยเขาบอกว่าเหมือนกับว่ามันเป็นเส้นผีพลายคือมักจะมีศพลอยมาติดบริเวณสะพานทุกๆปีต้องมีการเซ่นไหว้ผีพลายน้ำทุกปีไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์เศร้าสลดบางคืนเนี่ยก็จะเจอหญิงชราผิวขาวผมขาวเดินวนเวียนอยู่ตรงสะพานซึ่งช่วงดึกๆสะพานดำแห่งเนี้ยเขาไม่ผ่านกันนะรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์เขาไม่ผ่านนะเขากลัว
อืม อืม ก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะแต่ชาวบ้านแถวนั้นน่ะเขาบอกมันแปลกและอย่างกรณีของน้องเนเนี่ยก็แปลกและที่สำคัญคือน้องเนกับน้องหมีภูจริงๆแล้วคืออย่าไปว่าน้องหมีภูเนาะ น้องเนี่ยน้องหมีภูก็จมน้ำด้วยคือเล่นน้ำด้วยกันแล้วจมด้วยแต่มีชาวบ้านผ่านมาแล้วไปช่วยน้องหมีภูได้คนเดียว
ค่ะ ช่วยทัน คือตอนนี้หมีภูเศร้ามากนะต้องดูแลจิตใจน้องให้ดีเลยล่ะ
โอ้ย อืม เอ้า